อะไรอะน้องฟิว
น้องฟิวไม่รู้แต่รู้แค่ว่ามีคำว่าแม่ปูเป้
แปลว่ามาจากแม่ปูเป้ช็อปนะคะ เป็นเพจของน้องแตมสตอรี่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ รู้หรือยัง รู้แล้วนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฟิวขอแกะกันเลยนะคะ เพราะเป็นพัสดุนะ
ค่ะ ว้าว
โอ้ย
อุ้ย ว้าว
อันนี้คือสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจแม่ปูเป้ช็อปนะคะ แล้วก็ไลน์แม่ปูเป้ _shop ค่ะ น้องฟิวนี่คืออะไรอ่ะ มาจากเพจแม่ปูเป้ช็อป
ไม่รู้
ขอแกะก่อนนะ เราจะได้รู้ว่าคืออะไร
พี่ฟิล์มนี่คืออะไรอ่ะ
ตุ๊กตาเป่าลมเปล่าน้องฟิวนี่ของพี่ได้เป็นปลา
น้องฟิล์มได้เป็นนางเงือก
อ้าว นี่มันเป็นผ้าห่มนะคะ ที่แบบว่ายัดขาเข้าไปในนี้ แล้วก็ห่มตอนนอนเหมือนแบบว่า อะไรนะถุงนอนน่ะ
ไม่นุ่ม
เฮ้ย แต่ฟิล์มขายาวยัดได้ไหม นี่มีหางด้วย
น้องฟิล์มอยาก
ของน้องฟิวเป็นนางเงือกอะของฟิล์มเป็นปลาฉลาม
พี่ฟิล์มโดนปลาฉลามกัดแน่
น้องฟิวใส่ซะแล้ว ไหนหาง
โอ้ยอุ่นจังเลยพี่ฟิล์มหน้าหนาวเราไม่หนาวแล้ว
เย้ เพราะว่ามีผ้าห่มแบบแฟนตาซีนะคะ ของแม่ปูเป้ช็อปค่ะ
ฤดูหนาวอยู่พอดีนะ
น้องฟิวเคยดูอันนี้ปะ อะไรนะ มีนะดูเถอะน้องฟิวถูไปถูมามีขา ก็ฟิวลองถูเดียวก็ถอดออกเลย ก็จะกลายเป็นขา นี่แต่ของฟิล์มอะเจ๋งสุดแล้วดูสิปลาฉลาม เนื้อผ้านุ่มด้วยนะ
เห มือนอะไรนะปลาที่มัน ปลากระเบนนั่นแหละ
อะไร ปลากระเบน
เขามีตรงนี้ ปลากระเบน
นี่พี่เป็นนางเงือกเหมือนกันนะ ครึ่งคนครึ่งปลา ปลาฉลามอะ ของฟิล์มนะคะ ก็เหมือนแบบว่าเป็นทรงเหมือนปลาฉลามนะคะ กินตัวคนค่ะไปครึ่งตัวแล้ว นี่ตอนนี้ฟิล์มก็กำลังโดนกินอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ในห้องนอนของฟิล์มฟิวแล้วค่ะ นี่ก็ใส่มาเป็นแบบว่าเป็นผ้าห่มแฟนซีเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
รู้สึกง่วงนอนมากเลยนะคะ แล้วก็นุ่มอุ่นสบายมากเลย ยายฟ้าดี
บายบายแล้วก็
ง่วงนอนมากเลยนะ แต่ก็น่ารักใช่ไหมฟิว
เฮ้ย
ไม่มีแรงจะตอบแล้วสงสัยจะง่วงนอน
จะหลับแล้วเนี่ย
วันนี้นะคะฟิล์มฟิวก็จะใส่แบบนี้นอนเลยค่ะ นี่คือผ้าห่มแฟนซีนะคะ จากเพจแม่ปูเป้ช็อปค่ะ น่าจะฝันดีแน่นอนเลยเชื่อน้องฟิว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Good night จุ๊บจุ๊บ
Good night.